วันนี้ก็โอ้โหยังเบลอๆอยู่เลย <laughs> ตื่นเช้ามายังเบลอๆอยู่เลย กำลังจะไปกองถ่ายละครนะคะซึ่งได้ข่าวว่าวันนี้จะเป็นวันที่แบบค่อนข้างงอมพอสมควรเพราะว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างถ่ายหลายซีนนะคะเพราะว่ารวบรวม2วันมาใส่เป็นวันเดียวนะคะเนื่องจากสถานการณ์หลายๆอย่างแล้วก็ อิสระเบลอๆนิดหน่อย <laughs> เพราะว่า เมื่อคืนกว่าจะกลับมาถึงบ้านกว่าจะได้นอนก็ค่อนข้างดึกพอสมควรแล้วก็ทำนู่นนี่นั่นต่ออีกแล้วก็ตื่นเช้ามากตอนนี้ขณะนี้เวลา ตีสี่กว่าๆตีห้าตีสี่กว่าๆเนาะประมาณเนี้ยก็เนี่ยค่ะเดินทางออกละเดี๋ยวนอนต่อในรถค่ะไปเจอกันหน้ากองเฮฮา ไหนอะศาสตร์อะสรุปไม่มีศาสตร์อะ
เอาสากสรุปจะเอาสากก็แม่บอกแล้วว่าจะเอาสาก
ใช่
อ้าว
มาถึงเร็วเกินฮะเขานัด7 โมงออกตี 4เป็นไงล่ะ
เฮ้ยลองนอนไหม
ไม่ต้องรอโฮมเลย
โอ้ยร้อนจะตาย
เรื่องของฉัน
เขาไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรเลย
ก็ไม่รู้ก็เตรียมไว้ก่อน มาเร็วเกินฮะทุกคน มาเร็วเกินผู้จัดการพาละเมอตื่นค่ะ ที่นี่มีบริการหมอนวดไหมคะ
มีค่ะ
ว้าว
เจอแล้วค่ะ
ว้าวไหนคะ
นวดแบบไหนดีคะ
ขอนวดแผนไทยโบราณค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะเป็นท่าไม้ตายนะคะ
โอ้มีท่าไม้ตาย <laughs> ไงคะ โอ้โหโอ้
คือไม่อยู่เฉยๆค่ะคุณลูกค้า
เอ๊ะ โอ้มาก็จะลงศอกเลยเหรออุ้ยอุ้ยเอาบีบก่อนไหม
คุณลูกค้าคะนี่มันเป็นท่าไม้ตายที่นี่ค่ะกรุณาอยู่เฉยๆค่ะก็คุณลูกค้า confirm แล้วนี่คะว่าจะนวด
ปวดตดเลยอะ
มาค่ะงั้นเป็น basic นะคะ
เบสิกนั่นแหละ โอ้ยเนาะ ดีดีวันนี้กี่ซีนน่ะน่าจะ
วันนี้12นะ
สิบกว่าไม่รู้อะแต่คืออาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้นะเพราะว่าเขาเอา2 วันมารวมไง
รวบตึงอะไรอย่างเงี้ย
รวบตึงอะขอบคุณมากค่ะคือแบบเราก็เตรียมร่างกายแบบมาพร้อมรับมืออย่างแรงเอาลี่อย่าหยุดดิหมอนวดหมอนวด
คะเดี๋ยวนะ บานให้
ขอบคุณค่ะ
แม่ทางนี้ค่ะใบบัวค่ะ ทำตามระเบียบ
ใช่แล้ว
วันนี้สองข้างนะคะ
สองข้างเลยอ่ะวันนี้สองข้าง
สองข้าง หนูเรียบร้อยไปแล้วค่ะ หนูมาก่อน
ก้านมันใหญ่จัง
รอผลสักครู่
คันจมูก รอผลแป๊บหนึ่งค่ะ โดนแยงทุกวันเลย แกงจืดเหรอ สวัสดีค่ะ
มีผัดขิง
ผัดขิงกับอะไรนะ
ผัดเผ็ด
มีกับ ข้าวผัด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  ว้าว
เดี๋ยวเราหานั่งตรงนี้ก็ได้ เนาะ
ชิงช้าเนี่ยเหรอ <laughs> ชิงช้าเนี่ย <laughs> มันไม่มีที่ถีบอะทำไงอะ อย่างนี้เหรอ เฮ้ยนุกอะหวานมานั่งเรามานั่งเรา อ่ะเ
พี่บัวน้ำซุปให้ด้วยนะ น้ำซุปสองถือไม่หมด
ดี๋ยวป้าขี่มอไซค์เร็วมาขี่มอไซค์เป็ดนั่นแหละนั่งอย่างนั้นแหละ อ่ะถือดีๆนะ
ได้เอาเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงย้ายฝั่ง
อันนี้มันมุน พามันหวานเล่นก่อนนะ
ไป
ฮิว
เข็นแรงๆหน่อยค่ะ
โอ้ โอ้ หมา
ประเด็นคือนั่งฝั่งเดียวเดี๋ยวเอียง
โอ้ยเวียนหัว
หัว
เวียนไหม
เวียน
เฮ้ย นี่ไงนั่งนี่ก็ได้นะ
โอเค เสร็จแล้ว
พี่มิกสอง
ยิ่งกว่านางแบบบนแคทวอล์กแม่เลยคะเลยคะเลยคะแม่ ก้มต่ำ โอ้ยสัมผัสได้อีก
สัมมาคารวะมากเลยเนาะ
คิดว่าตะคริวจะกิน แม่ได้ข่าวว่าเราต้องรีบเปลี่ยนชุดกันไหมนะ
คนเราจะไปไหนมาไหนก็ต้องมีสัมมาคารวะ
ชนเสาปั้ง สูตรเด้งได้ใจมากอ่ะ
เราไปบ้านเขา อ๋อก็คือเรานึกไปถึงอันนั้นพอเรานึกเสร็จใช่ไหม นะคะตั๊กก็จะมากินตั๊กนี่กะปิหวานนะคะ วันนี้หอบมาที่กองถ่ายด้วย วันนี้ถ่ายละครเรื่องโปงลางรักออนซอนนะคะ นี่เลย ตั๊กนี่กะปิหวานพกพาไปไหนก็ได้สะดวกสบายหอบกิน นะคะดิฉันชิม ใส่น้ำก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ จะใส่น้ำปลาร้าเพิ่มก็ได้ อันนี้ไม่มีปลาร้านะคะ อันนี้ตั๊กนี่กะปิหวานแบบแห้ง อันนี้จ้วงไปแล้วนะคะลอยจ้วงไปแล้วนะ ปกติได้เต็มเลยค่ะ แน่นเลยค่ะ นะฮะ ปาดพุ่นน่ะพระเอกเบิ้งพระเอกจ้วงเลยค่ะ พระเอกบ่ได้อันสนใจว่าสิเปื้อนมือเปื้อนหยังเลยค่ะ พระเอกสุดยอดว่าพระเอกโคตรติดดินนะคะ โอ้ยหนูโอ้โหดูนี่ขอท่าดูหน่อยค่ะขอท่าดูหน่อย โอ้ย ตายแล้วพระเอกคอย
ผมเคยเอากะปิมากินกับ แหนม แหนมแหนมข้อไก่อะไรสักอย่างกินกะปิคืออยู่เด้
กะปิแห้งหรือว่ากะปิเปล่าๆ
นี่น้ำปลาหวานปะ
น้ำปลาหวานหรือเปล่า
จำไม่ได้คืออยู่
ถ้าเป็นแบบน้ำจิ้มนี่จะเป็นน้ำปลาหวาน
บอกเลยว่าไม่ต้องซื้อไปจิ้มกับมะม่วงอย่างเดียวแล้วแหละพวกนี้
จิ้มกับอะไรก็ได้
กินอย่างอะไรก็ได้หมูหมากาไก่ได้หมด หมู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  ข้าวเหนียวหมูเตย
กินอะไรได้หมดแหละโดยเฉพาะผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวมะขามมะยมมาดอกมะดันอะไรก็ว่ากันไป
ที่อุบลทอดเอากะปิใส่ก๋วยเตี๋ยว
แมนเขาจะเอากินพริกย่างนะมันปะ
พริกย่าง มันมาตรฐานอยู่แล้ว
พระเอกอีสานของแท้นะคะเนี่ย
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาจะเอากะปิใส่ จะได้ความเข้มข้นจากกะปิเข้าไป
เนี่ย
เหมือนแบบเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เขาจะข้นเลือดเขาจะ ยังข้นไม่พอกะปิจ้วงเลย ใส่ยังข้นไม่พออีกถั่วอีกถั่วเนี่ย
โอ้โห
จนทุกวันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวอุบลไม่ค่อยมีถั่วแล้ว
ทำไมอะคะ
หน่อยๆมันเทบน
เปลือง ใส่หลายบทโอ้สุดยอดค่ะพระเอกของเรานะคะกินตั๊กนี่กะปิหวาน
ครับ
ขอบคุณครับผม ตอนนี้นะคะย้าย location มาเรียบร้อยแล้วนะคะกระโดดข้ามกำแพงมาจากอะไรนะเขาเรียกอะไรเขตอะไรตรงนั้นน่ะ ศาลายาแล้วก็มาที่คลองยี่สุนนะคะตอนนี้ก็อยู่บ้านเรือนไทยเรียบร้อยนะคะอากาศร้อนมากอบมากจริงๆเมื่อกี้แม่เสียดายว่าจะได้ ถ่ายต่อให้มันแบบจบซีนของเราเนาะเสียดายเวลามันไม่ได้เนื่องจากความสะดวกของทางห้างทางอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างก็เลยแบบต้องย้ายวันย้ายเวลาย้ายสถานที่มัน move on มานี่จ้ะสรุปวันนี้ก็ ไม่หนักเนาะ เบาๆ ตื่นเช้ามาเฉยๆตอนแรกคิดว่าจะหนักเพราะรวบ2วันติดไงแบบตั้งตัวมาเต็มที่แต่สรุปก็คือแบบว่าเบาๆจี๊บๆที่กองเขาใช้งานน้อยมากค่ะ ไม่ได้ใช้งานเยอะเลยค่ะ หนูไม่เคยอวดเก่ง แต่อย่างใด
เอาไม่มีเสียงเออหรอ
วันนี้ มาถ่ายละค น ปองลางฮักอ่อนสอน ช่องสาม ประชันกับน้องแป้งมิตรชัย โอ้ลูกไม้หล่นไม่ไกล ต้นของพี่ชัยยา
แรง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 
ส่งให้พี่เอดูเลย
ไปต่อไม่ได้
แค่นี้ถือว่าลงเก่งมากแล้วค่ะจริงค่ะเมื่อกี้คือจบแล้ว
จริงๆมันต้องมีเนื้อให้ดิเราไม่ใช่ลิเกไง
ไม่ก็โดนสดไง
ถ้ามีเนื้อก็ได้หมดอ่ะ
เก่งมาก เก่งมากคือสดหมดเลยนะสดหมดเลยเก่งมาก
ทำไม เพราะอะไรก็เรื่องไป
จัดข้าวเลย
ไปเล่นเป็นเขา
ฉันก็หาทางจับได้ว่าแก เป็นลูกของนางเพนกับไอ้เมฆ แม่แก มันคันเก่ง
หนึ่งเขาว่าคันไปเลยแม่
แม่แกมันคันเก่ง แล่นหนีตามชู้ไปทั้งที่มีผัวอยู่เป็นตัวเป็นตน เมื่อกี้โดนด่าว่าอะไร
ไม่หนูด่า
ไม่แม่ด่าหนูว่าอันสุดท้ายอ่ะ
เชิญแสดงเลยครับ
ด่าว่า ไม่รู้
อ๋อ
ใช่
โง่แม่ ฉันฉลาดกว่าพวกแกหลายเท่า อย่างน้อยเนี่ยฉันก็จับได้ว่า เป็นลูกของนางเพนเองนี่
อย่าลืมนะว่าฉันเป็นมวย
แล้วพี่นาวไม่เคยไปยอมแมว เราบ้านเงียบนะครับ
2 เทค 1
Set Set and action.
ไม่ได้ปะทะกันสักที ขอบคุณค่ะพี่เอ กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน ขอบพระคุณมากค่ะ เลิกก่อนแล้ว ฉากสุดท้ายแสงสุดท้ายพอดีค่ะไม่มีแสงแล้ว
ไม่ให้กลับค่ะ
อุ๊ย
เพิ่มซีนผู้กำกับบอกเมื่อกี้ว่าให้เพิ่มซีนค่ะ
เมื่อกี้นี่เกือบโดนแล้วนะยังจะเอาอีกเหรอ
อีกสักแมตช์
เป็นไรคะอุ๊ยเข้ามาพอดีไม่ทันได้ตบ
เสียใจ
ตลอดเลยละครน่ะทำไมต้องเป็นแบบนี้
มันเป็นละครค่ะทุกคนต้องติดตามนะคะ
โปงลางฮักอ่อนซอนจ้า
หักอ่อนสอน
อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องทีมงานตั๊กแตนชลดาด้วยนะคะ